อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะเช้านี้นำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ตื่นเช้ามา ทุกท่านที่ตื่นเช้ามาเช้านี้มีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อาจารย์นันกลับมาจากไร่เชิงตะวันนะคะ นำบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ได้มีโอกาสเข้าไปทำบุญกฐิน ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็ได้เข้าขบวนกฐิน ซึ่งมีประเพณีชาวล้านนานะคะ อาจารย์ก็ตื่นตาตื่นใจมาก โดยเฉพาะไปนั่งทานขันโตกนะคะ ขันโตกจิ๋ว ซึ่งเพิ่งเคยเห็นน่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะ โตกละสองท่านนะคะ อาจารย์เคยทานโตกละหกท่าน <laughs> นี่โตกละสองท่านนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆ แล้วก็ได้ถือพระไตรปิฎกเล่มหนามากเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำหนัก ก็ นึกถึง นึกถึงตอนที่ไปเรียนโค้ชเนาะ โค้ชวัดบอกว่าถ้าเราแบกกระดาษหนึ่งแผ่น เป็นเวลานานนานมาก กระดาษแผ่นนั้นก็จะหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อคิดว่าเราอย่าแบกอะไรไว้นะคะ อย่าแบกไอ้ผงเล็กๆน้อยๆที่มากระทบใจเราแบกไว้นานๆเข้าก็จะหนักอึ้งมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็จะมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นคติ เตือนใจให้เราปล่อยวาง ปล่อยวางทุกเรื่องทุกราว อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาบั่นทอนจิตใจเรา หรืออย่าเอาคำพูดของคนคนหนึ่งมาตัดสินชีวิตเรานะคะ มีลูกศิษย์ถามว่าอาจารย์มีคนเขาเขาถามว่าถ้าเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วหนูจะคิดยังไง เราก็เลยบอกว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยวาง เขาว่าเราอย่างไรก็ช่าง อย่าเอาคำพูดเขามาตัดสิน มาตัดสินในการเดินต่อชีวิตของเราไปข้างหน้า อย่าเอามาเป็นปัญหารู้สัก แล้วเราจะต้องไปอธิบายให้เขาไหมว่าหนูไม่ใช่คนเช่นนั้นเช่นนี้ ไม่ต้องอธิบาย เราไม่เสียเวลากับการอธิบายว่าเราเป็นยังไงให้คนนู้นคนนี้ฟัง เขาจะคิดยังไงก็ช่างเขา เราเป็นคนที่ดีก็เพียงพอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอนำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็รับบุญกฐินที่อาจารย์ไปครั้งนี้ ไปที่ไกลมากเลย ไปถึงเชียงรายนะคะ จากกรุงเทพไปเชียงราย อาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ไกลมากเลยนะคะ เป็นกฐินที่ไกลน่าจะไกลมากๆในในที่อาจารย์ไปนะคะ แล้วก็ขอนำบุญกุศลมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ